มาดูกันนะ iPhone 16 อันนี้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ต้องซื้อแยกนะ ในราคาที่อะไรที่เขาลงไว้ตามร้านนะ ในราคาที่เขาแจ้งมาต้องซื้อตัวนี้แยกต่างหากนะครับ แล้วก็นี่มันจะเป็นอย่างนี้มานี่ packaging นะครับ ซื้อมาก็จะ unbox ฉีกตรงนี้ ฉีกทวิตออก unbox ออกมาก็จะประมาณนี้ อาจจะมีตัวแปะหน้าจอตัวนี้ ซึ่งแกะออกแล้วเนี่ย แกะออกไปแล้ว แล้วก็ติดฟิล์มไปแล้ว ฟิล์มหน้าเนี่ยนะครับ ติดฟิล์มเนี่ยซื้อฟิล์มกล่องใหญ่เลย เพราะว่าโทรศัพท์มันแพงเราต้องติดฟิล์มคุณภาพกันหน่อย ถ้าลงมานี่จอจะได้ไม่แตกนะผ่อนหนักให้เป็นเบาถ้าร่วงลงใส่ก้อนอิฐเนี่ย จะได้แตกฟิล์มนะ เห็นไหม ดูนี่มันจะมีสายชาร์จแถมมา แค่สายชาร์จนะ USB Type C อย่างว่านั่นแหละ ตั้งแต่ iPhone 15 นั่นแหละ แล้วก็จะมีนี่ตัวนี้ ข้างล่าง มันจะมีแค่อะไรคู่มือนิดหน่อยไม่เยอะ หลายภาษา เล็กมาก ไม่มีอะไร ติ๊กเกอร์ก็ไม่มี รอบนี้ไม่ให้ติ๊กเกอร์มานะ เรามาดูตัวเครื่อง นี่ตัวเครื่อง จะมีปุ่ม นี่เขาเรียกปุ่มของเขาแหละที่ว่ากด ที่เขามีใน iPhone 15 กดตรงนี้ ปุ่มเขาเรียกปุ่มอะไรนะ มิวเสียงพวกนี้ นี่ปุ่มเร่งเสียง ลดเสียงนะครับ แล้วก็หน้าจอผมไม่เอาใหญ่มากนะ ผมเอา iPhone ตัว Pro มาจอ เรียกว่าจอมันจะเล็กตัว Pro นะ iPhone Pro 16 Pro จอเล็ก ถ้า Pro Max มันจะใหญ่ ไม่ชอบ บางคนก็อาจจะชอบนะ แล้วก็มีปุ่มนี้ ปุ่มเปิดเครื่องนะ ปุ่ม power เปิดเครื่อง ปุ่มตัวนี้ที่เด็ดของ iPhone 16 ที่แตกต่างออกมาคือปุ่มนี้ เขาเรียกว่า Camera Control เขาไม่เรียกว่าปุ่ม เขาเรียกว่า Camera Control นะ มีกล้องก็มี 3 ตัวอย่างที่บอก มีกล้องหลักนะ กล้องเลนส์วายนะ ก็มีกล้อง tele light sensor LiDAR sensor ก็มีแฟลช กล้องหน้า กล้องหน้ามองแทบไม่เห็นเลยนะ เล็กมองแทบ iPhone มันทำเรียบง่ายสวยสวยแบบเขาเรียกว่า สวยแบบ สวยแบบ <laughs> สวยแบบคนใส่สูทเนี่ย <laughs> มันไม่ได้สวยแบบอินดี้สวยแบบ เรียบง่ายมาตรฐาน standard อะไรเงี้ย น้ำหนักนะมันก็หนักกว่า เครื่อง Realme ที่ผมใช้อยู่มันหนักมันบางแต่มันหนัก จับถนัดมือครับ นะครับจับถนัดมือ ให้ดูชัดๆ ชอบมากขนาดมันนี่พอดีเลยนะ พอดีเลยอ่ะ มันเหมาะกับการใช้งานเวลาเราจับเนี่ย มือเราจะจับได้พอดีไง มือเดียวเนี่ย จับได้ทำงานได้ถ่ายรูปก็ถ่ายอย่างนี้ จับมือเดียวอย่างนี้กดปุ่มนี้ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเลย ปุ่มนี้มันคือปุ่มที่ Camera Control กดปุ๊บ มันก็จะมาเลยเดี๋ยวผมไม่ได้เปิดเครื่องดีกว่า เปิดเครื่องกดปุ่มนี้ Apple ก็จะมานะครับ มาแล้ว Apple มาแล้ว ดูไปก่อนนะระหว่างรอ ข้างล่างจะเป็นลำโพง ตัวชาร์จ มีไมค์มาให้4ตัวนะครับบอกมี4ตัวเลยเหรอโอ้ ไมค์เยอะจัง <laughs> เสียดายนะ Apple เนี่ย ที่เขากักมาตลอดคือใส่ได้ซิมเดียวนี่แหละปัญหา ใส่ได้แค่ซิมเดียว บางคนต้องใช้2ซิมไง อย่างผมนี่ใช้2ซิมเนี่ยใส่ซิมเดียวเนี่ยผมต้องพกอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาไง ผมยังไม่คุ้นนะกับการใช้ iPhone เป็นเครื่องแรกของผม <laughs> ไม่คุ้นกับการใช้ iPhone เลยนี่ นะ ตอนนี้ก็โหลดแอปมาเติมเลย ผมยัง กดนู่นกดนี่ไม่ถนัดเลย โหลด ยืนยันตัวตน กับพวกธนาคาร ยังทำไม่เสร็จนะเดี๋ยวทำต่ออีก Gmail ก็ยังไม่ได้ทำ Facebook ไม่ได้ทำนะ Line ก็ไม่ได้ทำนะ Refresh rate น่ะมันจะให้มาน้อย refresh หน้าจอเนี่ย refresh เรียก refresh rate Android ก็ให้ 120 แล้วนะ iPhone ก็ยังให้อยู่ 60 เฮิร์ตซ์นะ คือถ้าใครใช้ Android มันก็จะเหมือนมันไม่เร็วอะ refresh ไม่เร็วเห็นไหม Android เขาทุกค่ายนะครับเรือธงก็ให้มัน 120 หมดแล้วอ่ะ มีที่คน complain กันนะ <laughs> ดูกล้องทีนี้มาดูกล้อง กล้องคือกดปุ่ม Camera Control นี่มันจะมาเลยน่าเห็นไหมสะดวกตรงนี้แหละ นี่เห็นไหมก็มาเลยนะครับ ก็มีโหมดภาพ นี่โหมดที่เขาโฆษณานักโฆษณาคือโหมด slow motion นี่ตัวนี้ ซึ่งมันจะถ่ายได้ระดับ 4K 120 เฟรมนะ 4K คือความคมชัด 4 เท่าของ Full HD 4K ความหมายของ 4K นะ 4 เท่าของ Full HD คือ 1080 4 เท่าของ 1080 นะ ระดับ 1080 ก็คือระดับหนังอะ Full HD แล้ว 4 เท่าของ Full HD ที่ 120 เฟรม นี่ที่เขาโฆษณา อันนี้โหมดภาพยนตร์ โหมดภาพยนตร์ก็ยังได้ระดับ 4K 30 นะ 30 เฟรม มันก็ได้แค่นี้เองนะ ยังแพ้ Android เยอะ แต่ว่าเขามีซอฟต์แวร์มาช่วยที่ดีไงความหมายก็คือซอฟต์แวร์เขาถ่ายวิดีโอเขามีตัวมาช่วยที่ดี แล้วก็มีฮาร์ดแวร์ที่ดี กล้องไม่ต้องละเอียดสูง แต่ว่าซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ทำงานร่วมกันดี มันก็ได้คุณภาพออกมาได้นะครับ เข้าใจไหม <laughs> คงเข้าใจยากเนาะคนอันนี้เป็นเรื่องของเทคนิคนะครับ มันอยู่ที่ผลลัพธ์อะครับ ไม่ต้องใช้อะไรที่แพงแต่ว่าให้ได้คุณภาพออกมา อยู่ที่การบริหารจัดการของซอฟต์แวร์ครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ทำงานร่วมกัน ใช้ประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์คือตัวเลนส์ตัวอะไรให้ได้เยอะที่สุดด้วยการใช้ซอฟต์แวร์มาบริหารจัดการ นี่ที่เด็ดเขาอยู่ตรงนี้ ที่เขาชนะตลอดเรื่องกล้องวิดีโอเนาะโอเคลองถ่ายดูไหม Slow motion ที่เลือกซื้อไอ้ตัวนี้แหละ ได้โหมดนี้แหละ 4K 120 เฟรม Slow motion นี่แหละ <laughs> AI ยังใช้ไม่ได้นะ ถ่ายนะ อ่ะ ถ่ายนู่น เอามาดูเลย อ่ะ ดู ชัดไหม ชัดนะ แต่ต้องดูนะ อันนี้ผมถ่ายแสงน้อยนะ แสงน้อยนะ ตรงนี้ผมปิดไฟนะ ปิดไฟนีออน แสงข้างนอกมาอย่างเดียว มีน้อยไหม น้อยเยอะไหม ไม่มีนะ ถ้าเป็นกล้องไม่ดีเนี่ยมันมาแล้วนะ น้อยนะ เป็นไงครับ วิดีโอ 4K 120 เฟรม โอเคนะครับ กล้องก็ประมาณนี้ ส่วนพวกตัวอื่นก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะผมซื้อนี่คือวัตถุประสงค์คือกล้องอะ AI ก็ยังใช้ไม่ได้อะ <laughs> เขาจะปล่อยให้ใช้ประมาณ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ จะให้ใช้ น่าจะปีนี้ไป ปีนี้ไม่เกินปีนี้ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ เราประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีแผนเลย ไม่อยู่ในโรดแมปเขา เออ กักมากนะ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ iPhone ก็คือ iPhone นะครับ ขายได้ในตัวเขา <laughs> โอเค ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ iPhone สีก็อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะครับ ไทเทเนียมธรรมชาติ ผมชอบเรียบๆง่ายๆ ไม่ได้เอาไปอวดใครว่า เอ้ย กูซื้อได้ iPhone 16 มา ต้องซื้อตัวสีทะเลทรายไง ไม่ใช่ เราต้องกลบเกลื่อน <laughs> เราต้องการซื้อมาใช้งาน เราต้องกลบเกลื่อน เอาหยิบขึ้นมา เออ iPhone 5 อยู่เลยนี่ อะไรเงี้ย <laughs> โอเคครับ